بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตได้มีสุขภาพที่ดีนะครับมีความสามารถที่จะมาสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่มัสยิดนี่ก็เป็น เนียมัตเป็นความโปรดปรานอย่างยิ่งใหญ่นะครับอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับเราจะพบนะครับว่ามีอีกหลายคนนั้นไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้นะครับจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้ด้วยนะครับ อุปสรรค ของเรานั้นที่มีนะถ้ามันเข้าข้อยกเว้นคือเข้าข้อผ่อนผันก็ว่าไปนะครับแต่ถ้ามันไม่เข้าข้อยกเว้นไม่เข้าข้อผ่อนผันนะครับเราเข้าข้างตัวเองเนี่ยนะครับในวันข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องไปตอบคำถามกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ขนาดถึง คนที่ตาบอดนะครับในสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะอับดุลลอฮ์อิบนีอุมมีมักตูมนะครับเป็นชายตาบอดนะครับเมื่อได้รับ คำสอนจากท่านรอซูลุลลอฮ์นะคำสั่งท่านให้ทุกคนนั้นมาละหมาดที่มัสยิดนะครับ เขาก็ถามรอซูลุลลอฮ์ว่าแล้วฉันเนี่ยเป็นตาบอดเนี่ย ฉันจำเป็นต้องมาไหมนะ รอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่าไม่ต้องนะ เขาก็เดินกลับไปรอซูลุลลอฮ์ก็เรียกเขากลับมาอีกถามเขาอีกคำว่าท่านได้ยินเสียงอาซานหรือไม่ นะครับเขาบอกได้ยินถ้าได้ยินท่านต้องมา นี่แหละครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรามาคิดคิดให้ละเอียดคิดให้เป็นกลางนะครับไม่เข้าข้างตัวเองเนี่ยเราจะพบนะครับว่า เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สั่งเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องยืนหยัดในการปฏิบัติตามคำสั่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับถ้าเรานะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อรอซูลนะครับก็จะต้องปฏิบัติตามนะครับ ข้อยกเว้นข้อผ่อนผันนั้นเอาไว้ทีหลังนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายน่าจะต้องต้องยึดมั่นแล้วก็ตระหนักให้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องละหมาดก็ดีเรื่อง การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างอื่นก็ดีนะการจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์การนิกาห์การอะไรต่างๆทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นรูปแบบเป็นแบบอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ให้เราดูเอาไว้แล้วนะครับก็เราก็จำเป็นที่จะต้อง ดำเนินรอยตามนะครับเหมือนที่รอซูลบอกไว้นะครับว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนนะจำเป็นเหลือเกินบนพวกท่านนะที่จะต้องปฏิบัติตามแบบฉบับของฉันและแบบฉบับของบรรดาคุลฟาอิรรอชิดีนทั้งหลายนะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรานะจะต้องตระหนักให้มากแล้วก็เราก็จะต้องบอกนะครับต้องเตือนนะต้องนาซีฮะห์คนที่ใกล้ชิดกับเราคนที่เป็นญาติพี่น้องกับเราที่เรารู้จักมักคุ้นนะครับถ้าเราพบเราเห็นเขาปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะต้องบอกหน้าที่ของเราคือบอกคือสื่อสารให้เขารู้ได้เขาเข้าใจนะครับเราไม่สามารถจะบังคับใครได้นะครับ อ่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับในดุนยาเนี่ยนะครับบางครั้งอีโก้สูงมากนะใครบอกใครเตือนไม่ได้เลยนะที่ว่าตัวเองรู้แล้วเรียนมาแล้วอะไรแล้วบางคนพอได้รับคำบอกคำตักเตือนได้บอกเอ้ยฉันก็ศิษย์มีครูเหมือนกันใช่มีครูกันทุกคนแล้วครับพี่น้องนะครับแต่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะอันนั้นก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับถ้าเรา ยอมรับความจริงแล้วก็หันกลับมานะเอาคำสั่งของท่านรอซูลเอาแบบอย่างท่านรอซูลนั้นเป็นคำตอบนะเราก็จะได้ได้ได้ ได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วก็ได้สิ่งที่ถูกต้องไปไปปฏิบัตินั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในสุเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับในสุเราะห์ที่ห้าอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอะลัยกุมอันฟุซะกุมลายะดุรุกุมมันฎัลละอิซาตะดัยตุมอิลัลลอฮิมารญิอุกุมญะมีอาฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอ์มาลูนอัลลอฮ์บอกถึงบรรดาผู้ศรัทธานะครับบอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นนะครับอะลัยกุมนะอัมฟุสกุมเนี่ยจำเป็นแก่พวกเจ้าในการป้องกันตัวของพวกเจ้า นะ อัลลอฮ์บอกจำเป็นเหลือเกินนะในการป้องกันก็คือป้องกันตัวไม่ให้กระทำการใดๆอันเป็นการฝ่าฝืนนะบัญญัติของอัลลอฮ์แล้วก็ฝ่าฝืนบัญญัติของฝ่าฝืนในสิ่งที่รอซูลได้สั่งเอาไว้นะครับขณะเดียวกันก็จะต้องไม่เฉยเมยต่อบทบัญญัติที่พระองค์ได้ใช้ให้ปฏิบัติด้วยสิ่งที่ใช้ก็ต้องไม่เฉยเมยสิ่งที่ห้ามก็อย่าฝ่าฝืนนั่นแหละครับคือความหมายของการป้องกันตัวนะอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นจำเป็นแก่พวกเจ้าในการป้องกันตัวพวกเจ้านั้นอัลลอฮ์บอกว่าลายุดุรุกุมมันดอลลาฮิซาตาไดตุมผู้ที่หลงผิดไปนั้นน่ะจะไม่เป็นอันตรายแก่พวกเจ้าได้นะเมื่อพวกเจ้าได้รับคำแนะนำไว้นะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราว่าคนที่เขาหลงผิดไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะทำอันตรายหรือว่าให้คุณให้โทษอะไรกับเราได้เลยนะอ่าเพียงแต่ว่าให้เรานั้นน่ะอ่าได้บอกนะได้บอกได้เตือนนะครับเมื่อรับรู้แล้วเราก็บอกเราก็เตือนโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวเราเนี่ยลูกก็ดีภรรยาก็ดีอันนี้เราเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเพราะเราน่าจะต้องไปถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์นะครับ เห็นเขาทำผิดเห็นเขาทำไม่ถูกเห็นเขาฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นเขากระทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไมเราถึงไม่บอกทำไมเราถึงไม่เตือน นะตรงนี้นั่นหน้าที่เราอีกอันหนึ่งก็คือ นอกจากจะปฏิบัติแล้วเนี่ยรู้แล้วนำมาปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะต้องบอกด้วยเตือนด้วย พี่น้องครับวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่นะยังสามารถที่จะพูดได้เราก็บอกก็เตือนได้ นึกถึงวันหนึ่งที่เราไม่สามารถจะ เดินไปไหนมาไหนได้แล้วนะ หรือวันหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหายใจได้นะ เราจะทำอย่างไรนะถึงเวลานั้นน่ะเราจะทำอะไรก็ทำไม่ได้คิดจะทำก็ทำไม่ได้จะบอกจะพูดก็พูดไม่ได้ นะ อัลลอฮ์บอกฟะลาตักซบุนนาซาวักเชานี่แล้วพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าหลายนั้นจงเกรงกลัวข้า อย่ากลัวมนุษย์จงกลัวข้าฟะลาตักซบุนนาส แล้วพระเจ้าอย่ากลัวมนุษย์ วักเชานี่จงกลัวข้า นะกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเองที่เราบอกที่เราเตือนเนี่ยเพราะเรากลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราบอกเราเตือนเราชี้แจงเราแนะนำจนหมดตับเซตแล้วเนี่ย ยังไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่ถูกต้องก็ จบแค่นั้นแหละนะครับ เพราะเราบอกเราเตือนแล้วแต่เขาไม่ไม่ปฏิบัติไม่ปฏิบัติเองนั่นเองอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าอิลลัลลอฮิมรญิกุมญะมีอะนะครับอย่างอัลลอฮ์นั้นนะคือการกลับไปของพวกเจ้าทั้งหมดนะอย่างอัลลอฮ์ตะอาลานั้นคือการกลับไปเราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนนะทั้งตัวเราทั้งภรรยาเราทั้งลูกเราที่อยู่ในความดูแลของเรานะพี่น้องเราทั้งหมดนะ ทุกคนเลยต้องต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์ก็จะสอบสวนเรานะอัลลอฮ์บอกว่า ฟะ <clears throat> ยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอ์มาลูนแล้วพระองค์ก็จะทรงบอกแก่พระเจ้าทั้งหลายในสิ่งที่พระเจ้านั้นได้กระทำกันนะวันนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะบอกให้รู้นะ นะถึงสิ่งที่เราได้กระทำกันว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกหรือไม่ถูกนะจะถูกจะผิดอย่างไรนะมีคำตอบมาแล้วมีตัวอย่างมาแล้วมีคำสอนมาแล้วมีคำเตือนมาแล้วจากอัลกุรอานแล้วก็จากสุนนะของท่านรอซูลแต่ว่า บางคนก็ยังไม่ไม่ไม่ยอมรับยังไม่ใส่ใจยังยึดถือยังยืนยันที่จะปฏิบัติตามตามแนวทางดั้งเดิมที่ที่ไม่มีหลักฐานมาจากอัลลอฮ์และรอซูลนั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอัลลอฮ์บอกว่านะครับ ดังนั้นนะพระองค์จะทรงบอกพวกเจ้าทั้งหลายในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้กระทำกันซึ่งพอเราเมื่อรู้คำตอบวันนั้นนะมันก็สายซะแล้วนะครับ ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้แล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยยังมีเวลายังมีลมหายใจยังมีโอกาสพี่น้องเราหลายคนจากไปแล้วนะครับจากไปแล้วยืนละหมาดข้างๆเราเนี่ยนะครับหลายคนแล้วจากไปแล้วนะครับวันหนึ่งก็จะต้องเป็นเราเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วันไหนนะครับแต่เมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขอะไรได้แล้วนะทุกอย่างนั่นเองนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนที่เรารู้นั้นเราเข้าใจนั้นเราก็ต้องปฏิบัติด้วยแล้วก็บอกให้คนใกล้ตัวของเราบอกให้คนที่เรารู้จักได้ปฏิบัติด้วยนั้นอย่าได้ชะล่าใจเพราะท่านรอซูลได้บอกไว้นะครับว่ามุสลิมเนี่ย แตกแยกกันถึงเจ็ดสิบเอ็ดจำพวกนะอ่าอ่ายะฮูดีเนี่ยแตกแยกกันถึงเจ็ดสิบเอ็ดจำพวกนัสรานีเจ็ดสิบสองจำพวกมุสลิมเนี่ยเจ็ดสิบสามจำพวก นะกุลูฮุมฟินนาร์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องลงนรกหมดนะเว้นแต่จำพวกเดียวคืออะห์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตรงนี้หมายถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วก็มติของปวงปราชญ์ส่วนใหญ่ส่วนมากที่ที่ที่มีมีอิจมะออกมานี่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องศึกษาต้องต้องค้นคว้าแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะครับเมื่อเรารู้แล้วเราก็นำไปปฏิบัติในตัวเราแล้วก็บอกด้วยสำคัญอายะนี้ก็คือว่าให้เราบอกให้เราเตือนด้วยแต่คนที่เขาหลงผิดเขาที่ไม่ยอมเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรร้ายหรือทำอันตรายเราได้นะเพราะเราได้บอกแล้วอันนั้นคือหมดภาระหน้าที่ของเราแล้วนั่นเองปัญหาสำคัญว่าถ้าเราไม่บอกไม่เตือนคนใกล้ตัวเราเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเอาผิดกับเราเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ยืนหยัดในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัติตามซุนนะห์ตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆมิติในทุกๆประเด็นนะครับทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวเรื่องการดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยเรื่องมารยาทด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่อัลลอฮ์บอกกับเราไว้นะครับ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ก็บอกนะครับในตัวของท่านรอซูลนั้นมีแบบฉบับดีงามที่เราจะปฏิบัติตามนะครับนะใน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 การที่เราจะปฏิบัติในการที่เราจะปฏิบัติเพื่อนั้นให้ให้ให้ตรงตามที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีและเนียดของเรานี่สำคัญ นะครับที่เราทำเพราะอะไรทำเพราะรอซูลทำเอาไว้อย่างนี้นะครับท่านอุมัรเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยจะจูบหินดำเนี่ยก็บอกเลยว่า เจ้าหินดำเอ๋ยเนี่ยเจ้าเนี่ยเป็นแค่หินธรรมดา ไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับมนุษย์ได้เลยเนี่ย ฉันขอสาบานต่ออัลเลาะห์นะถ้าฉันไม่เห็นท่านรอซูลจูบเจ้านะฉันก็จะไม่จูบเจ้าอย่างเด็ดขาด นี่คือท่านอุมัรที่ได้ประกาศเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะกีดะห์เป็นความเชื่อนะที่เรานั้นจะต้องยืนหยัดนั้นที่เขาทำเพราะอะไรเพราะท่านรอซูลทำเอาไว้อย่างนี้เราถึงได้ทำนะครับเหมือนกับที่เรามาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยเพราะอะไรเพราะท่านรอซูลได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้แล้วก็สั่งเอาไว้ด้วยเราคือถึงจำเป็นต้องทำแล้วก็ยังเรื่องอื่นอีกอื่นๆอีกหลายๆเรื่องนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์